โครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรม ระดับสถานี เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมของสถานีตำรวจภูธรวาริชภูมิ สถานีได้คัดเลือกเครือข่ายภาคประชาชนจำนวน ห้าสิบ คน ประสานกำนันผู้ใหญ่บ้านพิจารณาคัดเลือกบุคคลในหมู่บ้านเข้าร่วมอบรม และจัดตั้งเป็นเครือข่ายป้องกันอาชญากรรมของสถานี โดยให้คัดเลือกจากผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชรบ อปพร อสม จิตอาสาในหมู่บ้าน หรือผู้ที่เข้าร่วมหรือช่วยเหลือกิจการต่างๆของหมู่บ้านเป็นประจำ เมื่อได้คัดเลือกแล้ว จึงได้ทำการจัดอบรมเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนขึ้น ได้พบปะพูดคุยกับเครือข่าย เพื่อติดตามผลการดำเนินโครงการเพื่อนำไปสู่การวางแผนในการแก้ไขปัญหาความต้องการของประชาชน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในระยะยาว ได้สร้างช่องทางการติดต่อสื่อสารระหว่างเครือข่ายประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุมชนสัมพันธ์ผ่านช่องทาง ไลน์ และ เฟซบุ๊ก มีการขยายเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนไปยังหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนประชาชนจิตอาสาอื่นๆในการเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรม และแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน มีการรับแจ้งปัญหาและความต้องการโดยรวบรวมทั้งหมด ห้า ด้านได้แก่ด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านปัญหาความขัดแย้งด้านอื่นๆ และเสนอปัญหาที่ได้รับแจ้งจากเครือข่ายเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการระดับสภ.เพื่อหาวิธีการแก้ไขปัญหามีการระดมความคิดจากเครือข่าย หน่วยงานในพื้นที่ทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหาความต้องการของประชาชน ได้มีการประชาสัมพันธ์ผลการแก้ไขปัญหา และความต้องการเป็นรูปภาพ และวิดีทัศน์ทางสื่อสังคมออนไลน์เผยแพร่การขับเคลื่อนโครงการเพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กรต่อไป